สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เส้นทางสู่ความสำเร็จ รายการที่จะพาคุณไปค้นหาคำตอบและแรงบันดาลใจ เพื่อสร้างความสำเร็จในแบบฉบับของตัวคุณเอง ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยครับ ความสุขในชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามี แต่ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ที่เราสร้างขึ้นกับคนรอบข้าง และความสัมพันธ์จะดีได้ ก็ต่อเมื่อเราเข้าใจคน ชีวิตง่ายขึ้นเมื่อเข้าใจคน การเข้าใจคนไม่ได้หมายถึงการรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขา แต่หมายถึงการเปิดใจยอมรับในความแตกต่าง การมองเห็นถึงคุณค่าในตัวตนของแต่ละคน และการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจคน เราจะสามารถ หนึ่ง. สื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อเรารู้ว่าแต่ละคนมีรูปแบบการรับรู้และตอบสนองที่แตกต่างกัน เราจะสามารถปรับวิธีการสื่อสารให้เหมาะสม ทำให้ข้อความที่เราต้องการสื่อสารไปถึงผู้ฟังได้อย่างชัดเจน ลดความเข้าใจผิด และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น สอง. สร้างความเห็นอกเห็นใจ การเข้าใจว่าคนแต่ละคนมีเรื่องราวเบื้องหลังที่ไม่เหมือนกัน ทำให้เราสามารถมองเห็นอกเห็นใจผู้อื่นได้มากขึ้น ลดการตัดสิน และพร้อมที่จะช่วยเหลือเมื่อพวกเขาต้องการ สาม. ให้อภัยและปล่อยวาง เมื่อเราเข้าใจว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ เราจะให้อภัยในความผิดพลาดของผู้อื่นได้ง่ายขึ้น รวมถึงให้อภัยตัวเองด้วย สิ่งนี้ช่วยให้เราสามารถปล่อยวางความโกรธและความขุ่นเคือง และเดินหน้าต่อไปได้ สี่. สร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ความเข้าใจเป็นรากฐานสำคัญของความสัมพันธ์ที่มั่นคง เมื่อเราเข้าใจความต้องการ ความรู้สึก และความปรารถนาของกันและกัน เราจะสามารถสนับสนุนกันและกันได้อย่างแท้จริง ทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นและยั่งยืน ชีวิตของเราแต่ละคนเปรียบเสมือนหนังสือเล่มหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ประสบการณ์ และการเรียนรู้มากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้หนังสือเล่มนี้สมบูรณ์แบบได้ ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวของเราเอง แต่เป็นการที่เราได้อ่านและทำความเข้าใจเรื่องราวของคนอื่น การเดินทางสู่การเข้าใจคน การเข้าใจคนเป็นมากกว่าแค่การรับฟัง แต่เป็นการก้าวเข้าไปในโลกของเขาอย่างแท้จริง ซึ่งประกอบไปด้วยหลายมิติที่ต้องทำความเข้าใจ มิติทางอารมณ์ ทุกคนมีความรู้สึกที่ซับซ้อน ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความเศร้า ความกลัว หรือความโกรธ การที่เราสามารถรับรู้และยอมรับอารมณ์ของผู้อื่นได้ จะช่วยให้เราตอบสนองได้อย่างเหมาะสม และสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยให้พวกเขาได้แสดงตัวตนอย่างแท้จริง มิติทางความคิด ความคิดเป็นตัวกำหนดการกระทำ การที่เราเข้าใจว่าทำไมคนคนหนึ่งถึงคิดแบบนั้น หรือมีความเชื่อแบบนี้ จะช่วยลดความขัดแย้ง และสร้างความร่วมมือที่ยั่งยืนได้ มิติทางแรงจูงใจ อะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนคนคนหนึ่ง การเข้าใจแรงจูงใจเบื้องหลังพฤติกรรมของผู้อื่น เช่น ความต้องการที่จะได้รับการยอมรับ ความรัก หรือความมั่นคง จะทำให้เราสามารถเข้าถึงและช่วยเหลือพวกเขาได้อย่างตรงจุด มิติทางภูมิหลัง ประสบการณ์ในอดีต สภาพแวดล้อม และการอบรมเลี้ยงดู ล้วนส่งผลต่อการเป็นตัวตนของคนในปัจจุบัน การเข้าใจภูมิหลังของผู้อื่น จะช่วยให้เรามองเห็นเขาในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ที่ผ่านเรื่องราวมากมาย และนำไปสู่ความเห็นอกเห็นใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อเราสามารถเดินทางไปในโลกของผู้อื่น และทำความเข้าใจในมิติต่างๆ เหล่านี้ได้ เราจะพบว่าความสัมพันธ์รอบตัวเราจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ สวัสดีครับ